กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในวันอังคารที่ 3 กันยายน 2567 กับ Beyond Wealth Daily ที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะปิดทำการเนื่องใน Labor Day นะคะท่ามกลางเดือนกันยายนนี้ที่เชื่อว่าอัตราผลตอบแทนนะคะในเดือนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยจะมีการปรับตัวลดลงมา ซึ่งจากค่าเฉลี่ย 5 ปีนะคะผลตอบแทนของ S&P 500 ในเดือนกันยายนจะลดลงประมาณที่ 4.2% ก็เลยอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลสำหรับการลงทุนในเดือนนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโดยทั่วไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรหุ้นหรือแม้กระทั่งทองคำนะคะ ก็จะ ผลตอบแทนเนี่ยก็จะมีการปรับตัวลดลงมาในเดือนนี้เนื่องจากว่าเทรดเดอร์ค่ะสาเหตุหลักๆก็มาจากว่าเทรดเดอร์เนี่ยต้องมีการประเมินตัวของ portfolio นะคะหลังจากที่ปิดฤดูการประกาศผลประกอบการในช่วงฤดูร้อนนะคะทำให้เกิดการ rebalance port นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะการลงทุนใน S&P 500 หรือแม้กระทั่งดาวโจนส์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1950 ก็โอกาสที่จะมีการเขาเรียกว่าผลตอบแทนติดลบนะคะในเดือนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูง โดยบอนด์สำหรับการลงทุนในบอนด์นะคะ8ใน 10 ครั้งก็มีการปรับตัวลดลงมาและรวมถึงทองคำด้วยนะคะที่มีการปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ปี 2017 ในเดือนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะรายงานการจ้างงานในวันศุกร์นี้จึงถือว่าค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อตัวของการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะหรือลดน้ำหนักของเฟดนะคะว่าจะลดที่ 25 basis point หรือว่า 50 basis point รวมถึงความถี่ในการปรับลดในอนาคตด้วยนะคะ โดยตอนนี้ค่ะเทรดเดอร์ก็ยังให้น้ำหนักที่ 100 basis point สำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ และนอกจากนี้ค่ะยังมีการดีเบตนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 ด้วยนะคะระหว่างทรัมป์กับ คามาลา แฮร์ริสนะคะก็อาจจะทำให้เกิด sector rotation ได้นะคะหรือว่าอาจจะทำให้ความผันผวนของตลาดเนี่ยปรับตัวได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะเรายังเชื่อว่าครึ่งเดือนแรกนะคะยังคงมีโอกาสสำหรับการลงทุนนะคะโดยปัจจัยหลักสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คือตัวเลขการจ้างงานนะคะที่จะเป็นตัวพลิกเกมการลงทุนนะคะให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้ แม้ว่าอาจจะไม่ได้กลับไปทำ new high เดิมนะคะแต่ว่าจาก consensus แล้วก็จาก survey ของนักวิเคราะห์หลายแห่งค่ะก็ให้น้ำหนักที่อัตราการว่างงานค่ะจะลดลงมาที่ 4.2% จาก 4.3% นะคะและก็หากเป็นเช่นนั้นนะคะโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยที่ 50 basis point ก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ อีกทั้งตอนนี้ค่ะ ตลาดยังคงซึมซับกับการลดอัตราดอกเบี้ยที่ 25 basis point มากกว่า 50 basis point ในเดือนกันยายนนะคะทำให้โอกาสในการที่จะเกิด panic sell เนี่ยถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการ buy back นะคะ ตามที่เราอัปเดตไปเพื่อจะปิดงบสำหรับฤดูร้อนนะคะ ก่อนวันที่ 13 กันยายนนี้ ซึ่งก็จะเป็น 2 ปัจจัยหลักที่ทำให้เชื่อว่าตลาดหุ้นค่ะยังคงมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้ค่ะ ก็สอดคล้องกับทาง Hedge Fund แล้วก็ RBC Capital Market นะคะที่มองว่าราคาหุ้นใน Big Cap ค่ะยังถือว่าค่อนข้างถูกแล้วก็ยังเติบโตได้นะคะ ส่วน LPL Financial ค่ะเขามองว่ากลุ่ม Communication Service นะคะ Energy แล้วก็ Healthcare เนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจสำหรับการลงทุนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะตามที่อัปเดตไปก็จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะจาก valuation ที่ก็ตึงตัวด้วยนะคะอีกทั้ง option ที่จะหมดอายุนะคะกว่า 350,000 สัญญาเม็ดเงินประมาณที่ 85,000 ล้านก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันต่อตลาดหุ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังได้ค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะบาร์เคลย์เขาก็มองว่าตัวเลขแรงงานในวันศุกร์นี้ค่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยที่น้ำหนัก 25 หรือ 50 basis point นะคะสำหรับการประชุมในวันที่ 17-18 กันยายนนี้ซึ่งหากเอามา in line กับ consensus ของตลาดนะคะโดยเฉพาะตัวเลขอัตราการว่างงานที่จะลดลงนะคะก็จะเป็นตัวหนุนให้ตลาดหุ้นโดย sector ที่น่าสนใจนะคะก็คือกลุ่ม growth กับ value นั่นเองนะคะเช่นกลุ่ม Tech แล้วก็ Finance ค่ะ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่ Dollar ก็แข็งค่าขึ้นมาอยู่ในกรอบนะคะส่วน future อเมริกาตอนนี้ก็ยังคงแฟลตนะคะแต่ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะส่วนราคาน้ำมันนะคะต้องบอกว่าราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะหลังจากที่ลิเบียก็ต้องบอกว่ามีการลด supply ลงนะคะและรวมถึง OPEC ก็อาจจะมีการเพิ่ม supply นะคะในเดือนหน้านะคะก็อาจจะเป็นตัวที่ offset กันทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงค่อนข้าง flat นะคะ WTI ยืน Brent ยังยืนอยู่ที่ประมาณ77เหรียญต่อบาร์เรลค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยการเลือกตั้งใน2รัฐทางตะวันออกของเยอรมันนะคะก็ถือว่าตอนนี้ก็อาจจะได้พรรคขวาจัดนะคะที่ชนะคะแนนนะคะแล้วก็มีจากพรรคฝ่ายซ้ายจัดด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นความผันผวนของตลาดได้นะคะท่ามกลางการผลิตของบริษัทรถยนต์ใหญ่อย่าง Volkswagen นะคะก็ถือว่าตอนนี้ก็อาจจะมีการปิดโรงงานนะคะในบางแห่งเพื่อลดต้นทุนนะคะจากการขาดทุนลงในปีนี้ที่ประมาณ 13% ทั้งนี้ต้องบอกว่าโฟค่ะเปิดกิจการมานานกว่า 87 ปีนะคะดังนั้นค่ะการปิดโรงงานใดๆถือว่าจะเป็นการปิดโรงงานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเยอรมันเลยทีเดียวหลังจากที่บริษัทก็สูญเสียโมเมนตัมทางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะอย่างจีนโดยเฉพาะในรถของ EV car นั่นเองนะคะที่ตอนนี้ก็เป็นรองคู่แข่งแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยก็กำลังบุกต่อสู่ตลาดยุโรปด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะหากมีการปิดตัวลงนะคะของโฟกเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อการจ้างงานของเยอรมันเพราะว่าโฟกเนี่ยเขามีการจ้างงานของคนทั่วโลกประมาณ 650,000 คนแต่ว่าคนไอ้ 300,000 คนเนี่ยทำงานอยู่ในเยอรมันนะคะก็ถือว่าอาจจะกระทบกับอัตราการว่างงานของเยอรมันได้ค่ะส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ค่ะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวานนะคะในขณะที่หุ้นจีนเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวลงมาหลังจากที่วันศุกร์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงที่แม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะไข่ซิน PMI ค่ะจะออกมาภาคการผลิตนะคะจะออกมาที่ 10.4 นะคะขยายตัวมากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ท่ามกลางความเชื่อมั่นที่อาจจะยังไม่ได้กลับมาเต็มที่โดยแรงกดดันตอนนี้ค่ะก็ยังคงเป็นภาวะเขาเรียกว่าการตกต่ำของภาคอสังหาทำให้ GDP ตอนนี้ที่จะขยายตัวเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาด้านการผลิตแล้วก็การส่งออกแทนนะคะแต่เนื่องด้วยต้องบอกว่าไอ้ความตึงเครียดทางด้านการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่อาจจะมากขึ้นนะคะทำให้นักเศรษฐศาสตร์ของจีนเขาเชื่อว่าหากต้องการให้ GDP ค่ะไปที่ตามเป้าหมายที่ 5% นะคะรัฐบาลอาจจะต้องใช้รัฐบาลเขาเรียกว่างบประมาณขาดดุลเพิ่มเติมนะคะตอนนี้มันอยู่แค่ประมาณ 3% นะคะและรวมถึงการเร่งด้านของการใช้จ่ายโครงสร้างพื้นฐานนะคะแล้วก็ เพื่อจะเอาเงินตรงนี้ค่ะมากระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปค่ะ Goldman Sachs ค่ะมองว่าจีนค่ะจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการผ่อนคลายทางการคลังที่เพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เป้าหมาย GDP ปีนี้โตที่ประมาณ 5% ถ้าเทียบกับช่วงครึ่งปีแรกนะคะเขาก็คาดว่ารัฐบาลอาจจะต้องอัดฉีดเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะภาคการคลังที่แม้ว่าขนาดของการผ่อนคลายเนี่ยอาจจะน้อยกว่าหลายรอบในครั้งที่ผ่านมานะคะแต่ว่าถือว่าจำเป็นที่จะต้องทำค่ะ UBS Group แล้วก็ JP Morgan นะคะเขามองว่าการหดตัวของสินเชื่อต่ำสุดในจีนเนี่ยถือว่าต่ำเกือบ 20 ปีเลยเกือบในรอบ 20 ปีโดยทีเดียวนะคะก็อาจจะสะท้อนเรื่องของความต้องการสินเชื่ออาจจะซบเซาลงจากภาวะตกต่ำของอสังหาทำให้ภาคธุรกิจแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้กลับมาจับจ่ายใช้สอยนะคะส่วนการส่งออกอาจจะไม่ได้ดีนะเพราะอาจจะมีการกีดกันทางการค้า เกิดขึ้นได้นะคะในช่วงต่อจากนี้นะคะหลังจากที่อเมริกาเขาเลือกตั้งส่วนยุโรปก็อาจจะมีเรื่องของผลกระทบของภาษีศุลกากรใหม่ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ของจีนค่ะก็จะไปลงทุนหรือว่าจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าในยุโรปเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ concern สำหรับจีนค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกว่ามุมมองการลงทุนในจีนนะคะก็เชื่อว่าจะเห็นการผ่อนคลายนโยบายที่เพิ่มขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากที่ Dollar ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ